ในช่อง ดวงซวย TV นะครับ ก็ วันนี้ผมก็จะมาสอนทุกคน หาบัตรทรูฟรีในแอป Royal Casino นะครับ ถ้าใครยังไม่มีแอป Royal Casino ผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับ ไปโหลดได้เลยนะครับ ย้ำนะครับ เป็นลิงก์ผมเท่านั้นนะครับ ถ้าไปโหลดลิงก์คนอื่นทุกคนก็จะไม่ได้ 100,000 ชิปไปฟรีๆนะครับ นะ ก่อนจะไป สอนวิธีการหาบัตรทรูกันนะ ผมก็จะมาบอก วิธีการเอา 100,000 ชิปฟรีๆนะครับ ผม ให้ทุกคนกดเข้าไปที่หน้ากิจกรรมมา มันจะขึ้นแบบ กดไปหน้ากิจกรรมแล้วก็จะเจอระบบโปรโมชั่นนะ นี่ มันก็จะขึ้นหน้าให้ทุกคนกรอกโค้ดนะ ผมก็ จะแปะโค้ดไว้ในคลิปตรงนี้เลยนะครับ ก็ ขอให้ทุกคนใส่โค้ดของผมด้วยนะครับ ก็ ถ้ามีคนใส่ของผมครบ 100 คนเมื่อไหร่ผมจะมาแจกบัตรทรูฟรีๆ 50 บาทเลยนะครับ ก็ เกริ่นกันมายาวนะครับ ผมก็ไปสอนกันเลยนะครับ ว่า วิธีการหาบัตรทรูฟรีๆนะหายังไงนะ ก็ เมื่อทุกคนใส่โค้ดของผมแล้วนะครับ ทุกคนก็จะได้ 100,000 ชิปนะครับ 100,000 ชิปนะคุณถามว่ารับตรงไหนให้คุณไปรับตรงนี้นะครับ นี่ ตรงกล่องจดหมายนะ พอรับกล่องจดหมายเสร็จแล้วนะ ทุกคนก็จะมี 100,000 ชิปนะครับ ผมแนะนำให้เล่น เกมยิงปลานะครับ นี่ เกมยิงปลานี่นะ เล่นไปเลยนะครับ ผมแนะนำให้เล่นตอน บ่ายโมงนะ บ่ายโมงถึง3 โมงเท่านั้นนะ ปลาจะแตกดีมาก ก็ยิงไปเรื่อยๆครับ ยิงไปสัก 500,000 นะ 500,000 แล้วให้ทุกคนไปเติม VIP นะ เติม VIP กดไปแก้สุดคุ้ม ไปเกตสุดคุ้มนะครับ กองทุน7วันนี่ ให้เราเลือกซื้อได้เลย VIP เท่าไหร่ 29 99 199 399 999 ผมแนะนำให้ซื้อ 29 นะ
29
คุณก็จะได้ขั้นต่ำมาประมาณ แสนกว่าๆนะ ก็ เมื่อทุกคนได้แล้วนะ ก็ให้ทุกคนกด แบบเติม VIP มันก็จะขึ้นแบบหน้า ให้มีร้านค้าแลกรางวัลอย่างนี้นะ นี่เลยนะครับ ร้านค้าแลกรางวัล นี่คุณกดเข้าไปนะ มันก็จะขึ้นมาแบบหน้าตาแบบนี้นะ ก็มันจะมีชิงรางวัล แลกเปลี่ยนบัตร R แลกเปลี่ยนชิปนะ ก็ที่ผมพูดไปทีแรกนะครับว่า ให้ทุกคนเติมไปนะ ให้คุณเล่นไปจนแบบให้ได้ประมาณ 500,000 600,000 นะ ไปเติม VIP 29 บาท คุณจะได้ 700,000 นะ คุณก็มาซื้อบัตรทรูนี่เลยครับ นี่ผมซื้อไปแต่ผมยังไม่มีนะ ก็ คุณจะได้กำไรทันทีนะฮะก็ต้องประมาณ 31 21 บาทนะครับ กำไรนะ ก็ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ ก็คลิปนี้ก็จะมาสอนแค่ วิธีการหาบัตรทรู เดี๋ยวรอวันจันทร์เพราะผมได้ชิปปันผลนะผมก็จะมา สอนเทคนิคการเล่นไฮโลพื้นบ้านให้ดูนะครับก็คลิปนี้ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ไปแล้วครับบ๊ายบายขอบคุณครับ